ว้าว
อืมเพราะฉะนั้นไม่ใช่เรื่องแปลกที่หลังจากที่เขาชนะ
สุด
เอ่อ ในกลุ่ม เพราะว่าอะไร เพราะว่าคนเลือกประธาน คนเลือกหัวหน้าพรรคอ่ะ มันคือแค่สมาชิกพรรคใช่ไหมครับ แสนกว่าคน และสมาชิกแสนกว่าคนเนี่ย
ค่ะ
ก็ไม่ได้ represent โครงสร้างของคนอังกฤษด้วย เพราะคนสหราชอาณาจักรจริงๆวันนี้เขานิยมพรรคเลเบอร์มากกว่า
ค่ะ
เพราะนั้นลิซ ทรัสก็เลยกลายเป็นนายกรัฐมนตรีที่ไม่ได้มาจากเสียงข้างมาก แต่เลือกมาจากคนแค่กลุ่มเล็กๆกลุ่มเดียว
ค่ะ
เปรียบเทียบกับประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ ที่อาจจะมีผู้นำที่สนับสนุนด้วยคนเล็กๆกลุ่มเดียวแล้วตั้งผู้นำขึ้นมาได้ แต่ในอังกฤษตอนนี้สถานการณ์มันก็เป็นแบบนั้นจริงๆ และโดย background โดยอะไรต่อมีอะไรเนี่ย เราก็รู้ว่าโครงสร้างของกลุ่ม conservative ที่เป็นสมาชิกพรรคแสนกว่าคนที่ออกมาเลือกตั้งเนี่ย เขารับไม่ได้หรอกที่เขาจะเห็น คนอังกฤษที่ รูปร่างหน้าตาแบบ อินเดีย
<laughs>
มาเป็นหัวหน้าพรรคและมาเป็นนายกประเทศ
ค่ะ
เพราะนั้น
อาจารย์
เพราะนั้นมันก็มีหนังสือพิมพ์ไปเฮ้ยแต่สื่ออังกฤษมันก็เก่งมากเลยนะ สื่ออังกฤษมันก็ให้คนทำโพลกันเลยโดยการบอกว่าถ้าบอริสจอนสันยังสามารถที่จะเลือกมาเป็นนายกรัฐมนตรีได้ใหม่เนี่ยคนอังกฤษเลือกไปมากกว่ากัน
ค่ะ ค่ะ
ปรากฏอันดับหนึ่งคนอังกฤษยังคงเลือกบอริสจอนสัน
อ๋อเหรอคะ
สองคนเลือกริชีสุนักและอันดับสามคนเลือกลิสทรัส
ว้าว
แต่ลิสทรัสได้เพราะว่าคนเลือกไม่ใช่คนอังกฤษแต่
เป็นพรรคการเมือง
คนเลือกคือ คนที่เป็นสมาชิกกลุ่มหนึ่งของพรรคการเมืองหนึ่ง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นผมถึงบอกตอนแรกไงว่าสำหรับบอริสจอนสันเขารอเสียบครับ
<laughs>
เพราะอีกสองปีอีกสองปีมันก็ต้องเลือกตั้งใหม่ถูกต้องไหม
ค่ะ
เออแล้วก็แน่นอนแต่ว่าแต่ว่ายังไงก็ตามอย่าลืมถึงบอริสจะยอมเสียบก็ตามแต่ว่ามันก็ยังเป็นเรื่องของพรรค conservative ถูกต้องไหมครับในขณะที่เอาเข้าจริงอ่ะคนอังกฤษส่วนใหญ่ สนับสนุนเลเบอร์มากกว่าด้วยซ้ำ
น่าสนใจเหลือเกินโลกกำลังเปลี่ยนไม่ใช่แค่เปลี่ยนหลายขั้วแต่ในแต่ละประเทศการเมืองแต่ละประเทศก็สนุกไม่เบาเหลือเกินที่อาจารย์ขยายความรู้ให้พวกเราอาจารย์ขาสามนาทีที่เหลืออินเดียที่เราตั้งชื่อไว้สองศูนย์สองสองแล้วทราบว่าเสาร์นี้อาจารย์ก็จะมีพูดเรื่องนี้ลึกซึ้งมากขึ้น
ใช่คือเราวันนี้
บอกพวกเราเป็นแนวทางนิดนึง
วันนี้เป็น teaser ขายยาวไว้ก่อนแล้วกันนะครับแต่ว่าจริงๆเอ่อทางสถาบันเอเชียศึกษาศูนย์อินเดียศึกษาศูนย์เอเชียใต้ศึกษาของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเรานะครับจะจัดการประชุมสัมมนาเชิงปฏิบัติการเวิร์กช็อปนะครับเอ่อชื่อว่ารู้จักรู้ใจสานสายใยเอเชียใต้และความร่วมมือแห่งอ่าวเบงกอลนะครับก็ เอ่อเราทำวิจัยต่อเนื่องกันมาสองปีนะครับ ชื่อโครงการว่า South Asian Experts ก็มีอาจารย์หลากหลายท่านเลยในจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยทำงานวิจัยนะครับที่เกี่ยวข้องกับอินเดียเอเชียใต้ในหลากหลายมิตินะครับ เราก็จะจัดงานสัมมนาเพื่อเอาองค์ความรู้เหล่านี้มาเผยแพร่กันนะครับ เอ่อโดยงานสัมมนานี้จะจัดที่โรงแรมปทุมวัน Princess นะครับ ก็อยู่ตรงสี่แยกปทุมวันตรงมาบุญคลองนะครับ ตลอดทั้งวันเลยนะครับของวันที่สิบของวันที่สิบเอ็ดกันยายนก็คือเสาร์อาทิตย์นี้นะครับ มีของว่างมีอาหารบริการนะครับ แล้วก็งานสัมมนาเนี่ยก็จะเริ่มตั้งแต่ เก้าโมงเช้าของวันเสาร์ที่สิบนะครับ ไปจนถึงบ่ายๆของวันอาทิตย์ที่สิบเอ็ดนะครับ เอ่อ เริ่มต้นก็จะเป็นการเสวนานะครับ เรื่องของ การเมืองการต่างประเทศของกลุ่มเอเชียใต้ในบริบทภูมิรัฐศาสตร์ใหม่ แค่ชื่อก็น่าสนใจแล้วนะครับ แต่ว่าวิทยากรยิ่งน่าสนใจกว่านั้นอีกก็คือผู้ช่วยศาสตราจารย์สุรัตน์โหราชัยกุลจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย แล้วก็ดอกเตอร์ปิยณัฐสร้อยคำจากมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับ เสร็จแล้วจะเป็นวงเสวนาของผมเองครับ ในช่วงสายๆของวันเสาร์ชื่อหากินกับแขก นะครับ
<laughs> แหมชื่อได้ใจโดนใจมาก
หากินกับ
อาจารย์คะเกริ่นให้เราเป็นน้ำจิ้มนิดนึงหากินกับแขกกับหัวข้ออินเดียสองศูนย์สองสอง สองนาทีค่ะอาจารย์
ก็เราคงมานั่งคุยกันนะครับว่า สำหรับคนไทยอ่ะเรามองเอเชียใต้ทั้งหมดแล้วเราเรียกเขาว่าแขก แล้วเราก็มักจะมี ความเข้าใจผิด แล้วก็ทัศนคติด้านลบที่มันทำให้เรากลายเป็นกำแพงทางจิตวิทยาไม่ให้เราไปหาโอกาสในพื้นที่นี้นะครับ อย่างเช่นเจองูกับเจอแขกเนี่ย ให้ตีแขกก่อน แต่พวกนี้มันทริกกี้
<laughs>
มันขี้โกง มันสกปรก มันตัวเหม็น
ค่ะ
ประเทศนี้มันด้อยพัฒนาล้าหลัง
ค่ะ
เดี๋ยวเราค่อยมาแคะกันครับว่าจริงๆมันเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่า
ค่ะ
หรือจริงๆดินแดนตรงนี้มันเป็นดินแดนแห่งโอกาส เรากำลังพูดถึงคนประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านคนนะครับ จี ดี พี รวมกันประมาณ สี่จุดสี่ ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ อัตราการเจริญเติบโตต่อเนื่อง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีตลอดกลับไป สิบ ปีนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเราไม่มองเห็นโอกาสตรงนี้เนี่ย แล้วเราจะไปทำมาหากินกับใครอ่ะ เพราะฉะนั้นอย่างเซสชั่นผมเนี่ยก็จะมีผมเองแล้วก็มีคุณอดุลโชตินิสาครนะครับ คุณอดุลโชตินิสาครก็เป็นอดีตอธิบดีกรมการค้าต่างประเทศ แต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยท่านอยู่อินเดียเป็น สิบ ปีเลย ในฐานะผู้อำนวยการไทยเทรด นะครับของกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศที่ประเทศอินเดียนะครับ ปัจจุบันนี้เองก็ยังคงทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษาให้กับหลายๆแห่งนะครับ ในเรื่องของการค้าการลงทุนกับอินเดียนะครับ ตอนบ่ายเนี่ยนะครับก็จะเป็นหัวข้อเรื่องของประวัติศาสตร์เอเชียใต้ฉบับย่อ เหมือนเมื่อกี้เราคุยกันเรื่องเกาหลี เราคุยกันเรื่องเวียดนาม เราคุยกันเรื่องยุโรปเนี่ย เราจะเห็นนะครับว่าถ้าเราถอยหลังกลับไปเราย้อนดูประวัติศาสตร์ให้มันลึกซึ้งและกว้างขวางเพียงพอเนี่ย มันจะทำให้เราเข้าใจมากขึ้นด้วยซ้ำว่าโอ้จริงๆแล้วเอ่อ เราสามารถที่จะคาดการณ์อนาคตได้จากประวัติศาสตร์ตรงนี้มากมาย เพราะฉะนั้นงานสัมมนาแบบนี้ครับก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับประชาชนครับ ผู้สนใจนักธุรกิจนะครับนิสิตนักศึกษาถ้าท่านไหนสนใจก็เนี่ยครับเสาร์อาทิตย์นี้ที่โรงแรมปทุมวันปรินเซสนะครับเรียนเชิญนะครับรู้จักรู้ใจสานสายใยเอเชียใต้และความร่วมมือแห่งอ่าวเบงกอลครับ
รู้จักรู้ใจสานสายใยเอเชียใต้น่าสนใจเหลือเกิน มีเวลาจะขออนุญาตแอบไปฟังนะคะอาจารย์เพราะแต่ละหัวข้อที่อาจารย์บอกมาน่าสนใจเหลือเกิน
เรียนเชิญครับ
แล้วก็วันนี้กราบขอบพระคุณแทนผู้ฟังชาวฟ้าสายใบสิริวัลที่ดรปิติศรีแสงนามนำมุมความรู้ที่เราอาจไม่เคยรู้นึกไม่ถึง
ครับครับ ครับ
และประวัติศาสตร์มักจะสอนและย้อนให้เราเห็นว่าไม่ควรเดินซ้ำรอยหรือเปล่าก็ไม่รู้สินะ อาจารย์คะขอบพระคุณมากๆ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับครับ
พักสักครู่ฟังสิ่งที่น่าสนใจเดี๋ยวไปดูอีกเรื่องนึงสำคัญไม่แพ้กันการพัฒนาคนการศึกษากำลังเกิดอะไรขึ้นกับการศึกษาทั้งโลกหลังโควิดเดี๋ยวคุยกับดรเอสุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์แป๊บเดียวค่ะ